เอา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 ชอบวิ่งนะอ่าหนูอ่า walking นะลูกเออชื่อ walking ดีไหมลูกเออชอบวิ่งจังเลยนะน้อง walking นะเออเอา running ดีกว่าลูกเออ walk มันเดินนะเออ running ดีกว่าวิ่งละวิ่งวิ่งชอบวิ่งจังเลยนะอ่ะน้องหันตัวนี้อ่ะชอบวิ่งตามนะมาอีกแล้วโอ้ โอ้แข็งแรงลูกเออออกกำลังกายนะเหมือนแม่แมวนะเดินให้อาหารไปข้างในลูกใครยังไม่อิ่มลงมาลูกเออโอ้ย ตัวนี้ก็ลงวิ่งเหมือนกันแต่วิ่ง โอ้ยตายแล้ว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 อ่ะตายแล้วอ่ะน้องอ่ะ running ลูกเออ running นะเออ running เออชิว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  เออวิ่งอ่ะตลอดเลยนะเออว่าไงลูกเออ อ่ะอ่ะ อ่ะใครยังไม่ได้ใครยังไม่อิ่มลูกต้นต้นนู้นน่าจะอิ่มแล้วนะเออไปต้นอื่นลูกมาโอ้ยังวิ่งอยู่เลยลูกอ่ะยังวิ่งอยู่อ่ะยังวิ่งอ่ะวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งให้เข็ด อ่ะ อ่ะเริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมวิ่งกลับนกมา เออนกมาอ่ะกลัวนะอู้เริ่มกลัวนกแล้วนะเออตอนแรกก็เออหน้ามืดนะเออมามามาโอ้ย โอ้ยว่าไงลูกโอ้ว่าไงว่าโอ้ยเออเอาถั่วนะเออเดี๋ยวเออให้ตัวนู้นก่อน อ่ะว่าไงลูกอุ้ยอ่ะขึ้นถาดอีกไหมลูกขึ้นถาดอีกไหมเออขึ้นถาดไหมอุ้ยอ่ะน้อง อ่ะกระโดดเบาๆสิลูกอ่ะของตกเออกระโดดเบาๆหน่อยเออว่าไงลูกมามามาอ่ะนกนกลูกอ่ะขึ้นถาดเขาไหมแม่อุ้ยนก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  เอาเร็ว